สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับวันนี้ผมอยู่กับยาดอนฮัท
สวัสดีครับ
แน่นอนวันนี้จะเป็นการ battle กันเพื่อทวงคืนเพจ Penguin Hut
อ่า
มาจากมันให้ได้นะครับแล้ววันนี้เราจะเล่นกันด้วย แท็กติกเด็ค นะครับ แท็กติกเด็ค นะครับก็เป็นการ์ดแบบพร้อมเล่นนะครับซึ่งมันทำมาดีมากๆเลยนะครับใครที่อยากลองเริ่มเล่นการ์ดโปเกมอนอันนี้น่าจะเป็น deck พร้อมเล่นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทยเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเลือกมา1ใน 6 แล้วเอามาสู้กันดูเรามาเลือกกันเลยครับว่าจะเล่น deck อะไรอ่ะห้ามให้รู้นะเลือกมา1 deck ครับผม
โอเค
เอ้ยโอเคถือว่าไม่ได้แพ้ทางกัน
โอเค
ผมเนี่ยหวั่นๆว่ามันจะเป็นมิไรดอนหรือเปล่า
<laughs> โอ้ย
โอเคงั้นเริ่มกันเลยครับผม
โอเคลุย
และก่อนจะเริ่มคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะเชิญเพื่อนๆมากดเข้ากลุ่ม Alpaca Story นุ่มฟูอย่างจริงจังของผมนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเฝ้ารอมานานมากๆเลยนะครับ แล้วล่าสุดเขาก็ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีการ close beta รอบที่ 2 ในช่วงประมาณสิ้นปีนี้นะครับ ใครที่รอเล่นเกมนี้อยู่ หรือใครอยากจะมาเล่นเกมน่ารักน่ารักแบบนี้กับผมก็เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์เพจเขาไว้กันด้วยนะ ผมใส่ลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้แล้วนะครับ เอาละครับงั้นเราไปเริ่มคอนเทนต์ในวันนี้กันเลย
นะครับอันนี้มันก็คือแบบมันพร้อมกว่า
อ่า
starter deck ที่เราเคยเล่นกันมามากๆใช่
สมบูรณ์จริง
คุณจะเอาหัวก้อยครับ
ๆผมเอาก้อยครับ
ออกหัวครับผมเริ่มก่อน
อุ้ยไม่มี Pokemon พื้นฐานครับ
โอเค
นี่
ผมได้1 mulligan นะ
โอเคมีหนึ่งตัวพร้อม
ผม1 mulligan นะครับ
ลุย หนึ่งบูริแกนครับ
เข้า turn ริโอลูครับไอ้นี่
อุวันเตครับ
บูวันเต้เหรอ มาเข้า turn จั่วครับ ผมติดพลังงานที่ริโอลูครับแล้วก็ผ่านเลย
ครับ ผมใช้การ์ดโปรฟิลมิตรภาพครับ เป็นล้าวสองตัวครับใช้การ์ดไฮเปอร์บอลต่อครับ ทิ้งพลังงานสองใบครับ
เรเดียนเกโคกะ
จากนั้นใช้ความสามารถของเรเดียนเกคงครับทิ้งพลังงานหนึ่งใบจั่วสองใบครับ จากนั้นติด Energy ที่อ้วนเตหนึ่งใบครับแล้วก็จบ turn เลย
โอเคเข้า turn จั่วครับผมแปลงลูคาริโอครับผมลูคาริโอครับจิสู้อมหิตนะครับชาร์จมาแล้วเจ็บ20ครับ แล้วก็สับนะ แล้วก็ใช้นันจโมเลย
โอ้นันจโมครับโหดร้ายมากเลยดูมือผม
จั่ว เฮ้ยกำลังจะเล่นได้นี่หว่า อุ้ยตายลืมใช้เรเดียนเกโคกะจริงๆทิ้งพลังงานจั่วได้อีก 2ตอนนี้ในมือเนี่ย
<laughs>
น่าจะไปต่อไม่ได้อ่ะผมน็อกเลยแล้วกันนะครับทิ้ง2ใบตี
อุ้ย
130มีต้านทานต่อสู้ไหม
130อ๋อมีแต่ว่าน็อกอยู่ดีเพราะว่าเขา HP 70เองครับ
โอเคไปจั่วนะครับ1รางวัลไป
อืม Turn ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ลงล้าวครับ ลงหางตะเบงครับอันจโมเลยครับ ต้องทำการรีมือก่อน
สับนะนันจโมะแล้วก็ไปไว้ใต้กอง จั่วผมจั่ว 5นะครับ
สองสามสี่ ของผมหกใบครับ โอเควิวัฒนาการเป็นเคอเรียครับถึงตัว
โอเค
โอ้ผมใช้รีไฟครับทิ้งหนึ่งใบจั่วสองใบ การ์ดที่ซ่อนอยู่ครับทิ้งหนึ่งใบจั่วอีกสองใบ ติด Energy ที่เรเดียนเก็กฮงครับแล้วก็หนีเลย เอาเป็น ลาฟตัวที่เพิ่งลงไปขึ้นไปครับลงแล้วตัวอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็จบ turn เลย
จบ turn ไม่มีเหมือนกันเหรอ
ใช
เข้า turn จั่ว
่
ลูคาริโอครับชาร์จอีก
ครับผม โอ้โหต่อยได้เรื่อยๆเลยอ่ะ
เจอไหมเจอ1ใบไปติดจริง deck นี้มันกลัวพลังจิตอยู่นะ
ครับผม
แล้วเรเดนเกโคกะนะทิ้งพลังงาน1ใบตัว2ใบ
ครับผม
โอ้โหผมติดจากมือแล้ว ผมใช้งานวิจัยศาสตราจารย์เลยครับทิ้งหมดมือฮะ
ครับ ครับผม
คือผมต้องการฟุคามารุมากๆตัว7นะ โอเคโป๊กฟินมิตรภาพครับผมหาโปเกมอน
โอ้
SP ไม่เกิน70
ได้ของตั้งบอร์ดแล้ว
ใช่แล้วฟุกามารุ2ตัวเลย แล้วก็ผมตีเลยครับทิ้ง2 ใบ
อ่า KO ครับ
ลูคาริโอต้องเจ็บ40นะเมื่อกี้ดูดพลังงานมา
โอเคผมเอาหางตะเบงขึ้นตำแหน่งต่อสู้ครับเอา turn จั่วการ์ดหนึ่งไปผมลง stadium เนินแสงจันทร์ครับการวิจัยศาสตราจารย์เหมือนกันครับทิ้งหมดเลย
โอเค
จั่วเจ็ดใบครับ ใช้ความสามารถรีไฟครับทิ้งหนึ่งใบกว่าสอง Hyper Ball ครับทิ้งจะเปลี่ยนโปเกมอนกับเคาน์เตอร์แคชเชอร์ครับ เอาเป็นเคอเรียครับ จากนั้นวิวัฒนาการเคอเรียตัวนี้เลยครับใช้รีไฟครับ มาวิวัฒนาการเคอเรียตัวที่สามครับ
โอเค
แล้วก็รีไฟครับทิ้งเลย turn นี้คุณไม่รอดแล้วหรอผมวิวัฒนาการเป็นเซอร์ไนท์ EX ครับโอเค
มันมาแล้ว
จากนั้นติดเครื่องรางแห่งความกล้าไปที่หางตะเบงครับตอนนี้หางเต่งแล้วใช้ความสามารถอ้อมกอดพลังจิตครับ
SP บวก 50
Energy 4ใบครับแล้วก็จะเจ็บ80ครับ
โอเคดึงมาติด4ใบจากความสามารถอ้อมกอดพลังจิตนะ4ใบใบละ20ครับเจ็บไป
คูณ 2
80ถ้าไม่ตายของหางตะเบงนะครับมันก็จะตี20คูณกับจำนวนตัวนับ
20
damage ซึ่งมีอยู่8ตัวก็เท่ากับว่าตี 160นะ
ครับผม เพียงพอต่อการน็อก
ลูคาริโอน็อก
ลูคาริโอแล้วโอเค
ใช่แล้วข้อดีของมันคือจริงๆมันยิงไปข้างหลังก็ได้
ใช่
เอาฟูกามารุขึ้นไปเอา turn จั่วครับ ผมแปลงกาไบข้างหลัง
อุ้ย
แล้วก็ใช้คายครับ
ครับผม
โปเกมอนน้ำใบหนึ่งเอาเป็นกาเบียสเซราเต้าน้ำนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
item อีกใบหนึ่ง item เอาเป็นลูกอมประหลาดครับ
<laughs>
เอ้ยของมันพร้อมตัด2รอบนะครับแล้วก็ใช้ลูกอมเลยครับแปลงตัวหน้าให้กลายเป็นกาเบียสครับติดพลังงานลงไปครับ1ใบแล้วก็ใช้ภาชนะแห่งปัตตภีนะครับทิ้งกาไบแล้วก็หาพลังงานขึ้นมือพลังงานพื้นฐานนะครับ2ใบเป็นพลังงานต่อสู้ มาลำแล้วเหมือนกันเว้ย ขึ้นมือ2ใบเรเดียนเกโคกะใช้การ์ดที่ซ่อนอยู่ครับทิ้งพลังงานจั่ว2ลงฟุกามารุอีกตัวหนึ่งตีเลยครับ170ข้างหน้า
โอเค
แล้วหลังจากนั้นมันจะ
ผ่านกำแพงผม
ชาร์จพลังงานต่อสู้ที่อยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับได้ถึง3ใบไปข้างหลัง3ใบผมติดที่ฟุกามารุใบหนึ่ง
ฟุกามารุครับ
กาไบ2ใบตีปุ๊บจบผ่าน turn ครับได้รางวัลอีกหนึ่ง
เอาเซอร์ไนท์เอขึ้นไปกันละกันเอาเธอจั่วหนึ่งใบครับ ใช้โพพินมิตรภาพครับ โอเคผมใช้ความสามารถป้องกรอบพลังจิตครับ3ลูกไปที่เซอร์ไนท์เอครับ เพื่อให้พร้อมโจมตีก่อนโอเคจากนั้นใช้อีกครั้งหนึ่งครับ
โอเค
ดึงพลังงาน3ใบไปที่ฟูวันเตครับที่อยู่ด้านหลัง
โอเคฟูนเต้เจ็บ60
ตอนนี้ HP เขาเหลือ10เองผมใช้อันจโมเลยครับนี่
โอเค
โอเคนี่แหละที่ผมต้องการคันเบ็ดชั้นยอดครับ ผมดึงเอาหางตะเบ้งกับ อายาชิชิแล้วก็ฟูวันเตครับกับเอากองการ์ด ใช้ความสามารถเคอร์เรียครับทิ้ง1ใบตัว2ใบ เอาเคอรี่อีกตัวหนึ่งครับทิ้งไฮเปอร์บอลครับ จากนั้นใช้ความสามารถสเตเดียมเนินแสงจันทร์ครับผมทิ้งพลังงาน1ใบฟื้นฟู30ตัว ถึงไรหลังจากนั้นโจมตีเลยครับมีลาเคิลฟอร์ส190 damage ครับโอ้ปากไปก่อน
109 จริงๆอีฟูอันเต้ไม่อยากได้รับฮิว
<laughs>
<laughs> ผมบอกเลยมันไม่อยากได้ฮิวเอาล่ะเข้าเดินจั่วครับ1ใบเรเดนเกลกะครับทิ้ง1จั่ว2ครับ แล้วผมใช้เป็นคาย หาโปเกมอนน้ำแล้วก็ item โปเกมอนน้ำเอาเป็นกาเบียสส่วน item ผมเอาเป็นเนสบอล
คุณคิดจะทำอะไรครับเน็ตบอล
ผมยังไม่สับนะผมใช้ลูกอมประหลาดก่อนครับ
<laughs> โอ้ย
แปลงกาเบียสตัวนี้แล้วใช้เนสบอลครับ ตัวที่ผมหาก็จะเป็น ฮิซุยวินดี้ครับผม
โอ้โห
มาฮิซุยวินดี้ลงมาข้างหลังครับแล้วก็อันนี้ผมหนีฟรีนะผมกาเบียสหนีครับเอาตัวที่ยังสุขภาพดีขึ้นไป แล้วกาเบียสตัวนี้ครับตีเข้าไป160ครับ
160ครับ
แล้วก็ชาร์จ3ใบติดให้กับวินดี้ครับ
HP 230โอเคเข้า turn ครับจั่วหนึ่งใบ ผมลงเป็นอายาชิชิวีครับ ไปที่
โอ้
bench หลังจากนั้นใช้อ้อมกอดพลังจิตครับดึงพลังงาน3ลูกมาที่2ลูกที่เคอร์เรียตัวนี้ครับแล้วก็1ลูกที่ตัวนี้
โอเคครับ
โอเคหลังจากนั้นผม สั่ง retreat เลยครับ เอาอายาชิชิขึ้นไปครับความสามารถของอายาชิชิครับเมื่อขึ้นไปก็จะดึงพลังงานทั้งหมด ไปที่ตัวเขา
โอเคกี่ใบวะ
1 2 7ใบครับ
7ใบ7 ใบผมยังรอดนะ74
ตอนนี้
74 28อ่ะ
ใบที่8ในมือครับ ติดไปที่อายาชิชิครับ
อ้าว
ต่ออีกแล้วเอาหัวโมงนะครับอย่างน้อยตัวหนึ่งก็ยังดี ไอ้ยังเข้าไปเลย
โอ้โห ล่วงครับผม320พอดี
320ครับโอ้โห
มันคือลูกละ40ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วติด8ลูกโอเค ผมเอาวินดี้ขึ้นไปครับ
โอเค
ไป2นะ โอเคผมเข้า turn จั่วครับก่อนอื่นผมใช้นันจโมก่อนครับ
อุ้ย
โอเคแล้วผมใช้ความสามารถของฮิซุยวินดี้นะครับผมดูดพลังงานมาติดที่ตัวเองเลยครับ1ใบ เท่ากับตอนนี้ผมติด4ใบผมตีได้แล้วนะผมใช้ท่า Rock Bullet เลยครับก็คือ90บวกกับพลังงานที่ติดอยู่นะครับใบละ30 ต้องเป็นพลังงานต่อสู้ผมตี210แล้วอายาชิชิ
ครับผม อุ้ยแพ้ต่อสู้พอดี
ตีเข้าไปครับมันเป็น
ใช่
normal เรียบร้อยคูณ2อ่ะผมเก็บอีก2ใบเจอวินดี้เข้าไปหน่อยผมเหลือรางวัลใบเดียวนะ
เอาเคอเรียขึ้นไปครับเข้า turn จั่วหนึ่งใบวิวัฒนาการก่อนหลังจากนั้นใช้อ้อมกอดพลังจิตครับ3ใบ จากนั้นใช้ความสามารถเนินแสงจันทร์ครับทิ้งพลังงาน1ใบ
อยู่
ฟื้นฟู30ทุกตัว โอ้โหการ์ดไปดีเลย โอเคจากนั้นใช้เคอเรียครับรีไฟครับทิ้งฟูวันเตจากมือครับจั่ว2ใบ โอเคโจมตีเลย190ครับ
เข้า turn จั่วครับอ่ะผมคำสั่งของบอสมาข้างหน้าเลยครับ
Hey, new come on, say.
รับมอบ
แล้วใช้ความสามารถดูดพลังงานต่อสู้มา damage ผมกลายเป็นการต่อสู้30แต่ผมตี250ตีเข้าไปครับ
สอง <laughs> นอกครับ
ตูมเข้าไปเรียบร้อยเก็บรางวัลสุดท้าย โอเคครับผมก็ชนะไปนะครับกับศึกวันนี้แล้วผมก็เท่ากับว่าได้เพจคืนนะ
โอ้เสียดายนิดเดียวเอง
เฮ้ยนิดเดียวอะไรแหมผมนำขนาดนี้อันนี้ก็คือ
นิดเดียวเอง
แท็กติกเด็ค นะครับวันนี้เรามาเล่นให้ดูก่อนนะครับมันมีให้เลือกอีกตั้งเยอะเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมดีๆด้วยเนี่ยเราเซอร์ไนมาเล่นนะครับ อันนี้เนี่ยปกติมันไม่เคยอ้อนเลยนะแต่ว่าวันนี้พอผมจะเล่นเนี่ยไม่รู้ทำไมมันจะต้องมาอ้อนมันจะต้องแบบมาขอนอนด้วยไอฟูยุนะฮะเอาล่ะก็สำหรับวันนี้ครับดีใจมากได้เพจคืนแล้วแต่ว่าจะมีตีกันอีกแน่นอนใครที่ยังไม่มีแท็กติกเด็ค
อ่า <laughs> <chuckles>
เห็นเลยว่าเขาทำ combo ทำอะไรมาแบบพร้อมมากๆเลยนะครับเป็น deck ที่เรียกว่าผมรู้สึกว่าเติมแค่ S Spec กับอะไรไม่กี่ใบเท่านั้นเล่นได้เหมาะกับมือใหม่
ใช่ครับ
มากๆเลยนะครับใครชอบอะไรก็
ใช่
ลองไปซื้อกันดูนะครับสำหรับแท็กติกเด็ค ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆคนของผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมซับทีมซ้ำทีมขยี้หรือว่าทีมเสาหลักนะครับและใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับโปเกมอนและโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้จากไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ